ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็อยากจะมาพูดจากันใน กิจกรรม ของมูลนิธิของเราก็มีการประชุมมีการแนะนำตัว นะครับมีการเจริญกุศลกัน เราจะได้เห็นนะครับ การมีพลังจิตใจที่มุ่งมั่นสู่กิจกรรมการกุศลแล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตกัน ก็มีการประชุมกันนะฮะตั้งแต่ยามเช้า สิบโมงเช้า ก็เป็นการเปิดประชุม สาระต่างๆที่เราจะต้อง นำมาทำความเข้าใจให้สอดคล้องตรงกัน ก็พอดีวันนี้ก็จะมี ภารกิจส่วนของพระคุณเจ้า นะฉับพลันก็มี ภารกิจเรื่องงานฌาปนกิจขึ้นมานะครับ ประเพณีเนี่ยชนบทก็หลากหลาย ประเพณีนะครับ เนื่องจากว่าประเพณีชนบทบางกลุ่มนั้นเขาจะทำการฌาปนกิจศพกัน นะครับก่อนห้าโมงเช้า ก็พอดีที่อ้างเหตุอย่างนี้ ก็เนื่องเหตุจากว่าเรา ทางมูลนิธิเหล่านั้นก็มีโอกาสเชิญ ท่านเจ้าวาดแล้วก็ พระคุณเจ้า มาร่วมกิจกรรมในมูลนิธิของเรา นะทั้งสองสามวัดเนี่ยนะฮะที่เรามีโอกาสเชื้อเชิญ มาได้ยินได้ฟังมาปรึกษาหารือ มามีความเห็นในการที่จะใช้ชีวิต นะร่วมกัน มาสร้างจิตวิญญาณสร้างจิตใจ เพื่อจะให้เกิดการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทกัน จึงได้มีการเรียนเชิญ มาล่วงหน้าเนี่ยนะครับเป็นเดือนมาแล้ว และถูกกำหนดขึ้นตามกาลเวลา แต่สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราได้เห็นความไม่เที่ยง เป็นไปตามเหตุการณ์ความเป็นจริงในวันนี้กัน นะครับทำให้เราจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องดำเนินไปสู่กิจกรรม ที่เราได้ตกลงนัดหมายกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เหตุจำเป็นอย่างนี้ เราไม่ได้คาดหวังเราไม่ได้มีความอยากให้เป็น แต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ซึ่งผู้พูดเองนั้นก็มีโอกาสดูแล แต่ก็ดูแลตามเหตุที่มันจำเป็น นะภารกิจนั้น เราก็เป็นผู้ที่เชื้อเชิญการประชุมในการครั้งนี้ นะครับเพื่อจะมีความเห็น มีเรื่องราวของคำปรึกษาหารือ แล้วก็จะดำเนินการไปสู่กิจกรรมต่อๆกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้เห็นความที่เรา ใช้ชีวิตจะต้องนำไปสู่ความไม่ประมาท นะครับ ก็มีเรื่องราวของคำว่าโบราณเขาบอกว่า น้ำขึ้นก็ให้รีบตัก ก็จะหยิบเรื่องราวแห่งความเป็นจริงอย่างนี้ มาน้อม ให้เห็นชีวิตคน นะครับไม่แน่นอน อายุยังไม่มากเพิ่งจะเริ่ม ก่อร่างสร้างตน เป็นต้นแบบของชีวิตให้ลูกหลานสืบทอด ก็ต้องมาสูญเสียชีวิตกันนะฉับพลันทันด่วน นะครับทำให้เราได้น้อม สิ่งต่างๆเหล่านี้ มาตักเตือนนะครับ กลุ่มคณะต่างๆให้ใช้ชีวิต ไปด้วยความไม่ประมาท นะครับถ้าเรารู้สึกตัวได้เร็ว ตั้งแต่เยาว์วัยเราก็ต้องมีการระลึกระมัดระวัง พฤติกรรมของเราจากการเรียนรู้ชีวิตมนุษย์โลก นะครับพร้อมทั้งมีการเจริญกุศลต่างๆ ควบคู่กันไปด้วย เพราะฉะนั้นจากที่เราได้ยินได้เห็นมาเนี่ยนะทานศีลสมาธิปัญญา และสัมมาชีพในการที่เลี้ยงชีพนั้น ก็เป็นเรื่องความเป็นมงคลอย่างยิ่ง จะทำให้เราเกิดความมั่นอกมั่นใจในวิถีชีวิตของเรา นะครับถ้าหากว่าเรามีโอกาสตักเตือน ตัวเรากัน ว่าเราจะใช้ชีวิต เดินเส้นทางแห่งความไม่ประมาทนั้น เราจะต้องสั่งสม นะกายวาจาใจ หรือหน้าที่ที่เรากระทำนั้นเริ่มจากความสุจริตหรือไม่ ก็ต้องมีการตรวจสอบนะชีวิตเรา นะสร้างความขยันหรือยัง นะครับ ดูแลคนอื่นดูแลตัวเอง ดูแลเรื่อง การพัฒนาด้วยบุญด้วยกุศลกัน นะครับเพราะฉะนั้นเรา จึงมาเล่าสู่กันฟังว่า ชีวิตนั้นเรายึดมั่นถือมั่น วางแผนชีวิต นะยาวไกลนั้นดีแต่เรายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ถ้าเราตั้งแนวทางชีวิตเราด้วยความ ความหวังว่าจะพัฒนาโลก ให้มีเหตุปัจจัยสี่เอาไว้มากๆและเราจะสร้างคุณงามความดีภายหลังนั้น สำหรับแนวทางของพวกเรา ชาวพุทธบริษัทสี่นั้น เราจะมองว่าเราจะใช้ชีวิตด้วยความประมาทกัน นะครับ เบื้องต้นเลยนี่นะฮะเรา ได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์แล้ว เราจะระมัดระวังวิถีชีวิตของเรานะครับ เดินทางไปอย่างช้าๆอย่างความมั่นคง แล้วก็หาโอกาสที่เราจะสั่งสมอนุสรณ์ชีวิต ของเรานะครับ เป็นการที่เราสร้างตำนานสร้างประวัติศาสตร์ชีวิต จากคนหนึ่งเข้าสู่การเป็นคู่คู่ไป นะครับ จากคนเดียวเราก็จะเริ่มใช้ชีวิตเป็นคู่คู่ไป เป็นพี่เป็นน้องเป็นหมู่ญาติ นะครับเป็นสังคมต่างๆการที่เราจะให้บุคคลต่างๆนั้นมีความเชื่อมั่น หรือเราจะเชื่อมั่นบุคคลอื่นๆที่เราคาดหวังนั้น เราจะต้องน้อมหลักเกณฑ์ ของสัมมาอาชีพ นะครับพร้อมทั้ง มีการเจริญกุศล ประกอบไปด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกุศลอย่างไร ได้มาด้วยความบริสุทธิ์หรือไม่ นะครับถ้าเราได้มีได้เป็นได้มาด้วยความบริสุทธิ์นั้น จะต้องมีการว่าสัมมาอาชีพ พร้อมทั้งมีศีลธรรม ขยันหมั่นเพียรมีความเจริญ ก็ให้ความสุขตนความสุขท่านเหล่านี้ นะครับ จากการที่เรามีโอกาสพูดจากันเรื่อง ความเพียรแห่งความไม่ประมาทชีวิต เราก็จะต้องเข้าหลักเกณฑ์ ของการเจริญปฏิบัติบูชากัน นะครับ วันหนึ่งคืนหนึ่งเราก็จะมีโอกาสน้อม การประพฤติปฏิบัติพัฒนาคุณธรรมตามพระธรรมคำสอนกันไปด้วย ก็คือเรื่อง เรียนรู้เรื่อง บุญกุศลนั้นเกิดทั้งภายนอกเกิดทั้งภายใน ก็คือสิ่งที่เราต้องน้อมนะครับ น้อมหาพฤติกรรมของเรา ว่าวันหนึ่งนั้นเรามีการเจริญกุศลกันอย่างไรบ้าง เรายิ่งมีความขยันหมั่นเพียรนะครับในหน้าที่กระแสโลก ไปแล้วเราก็น้อมสิ่งที่เป็นกระแสธรรม เพื่อจะนำทางให้เรานั้น มีความมั่นอกมั่นใจ ในชีวิต ที่ได้เกิดมาทั้งทีนั้น เราก็จะสามารถ สร้างความมั่นคงให้ตัวเอง ให้สังคมรอบข้างให้หมู่ญาติทั้งหลาย หมู่กัลยาณมิตรกันมีความเห็น สามารถขัดแย้งกันเป็นเบื้องต้นเนี่ยนะครับ แต่เราจะต้องมาน้อมสู่ความเป็นจริงกันด้วยเหตุ ด้วยผลด้วยสัจธรรม นะครับถ้าเรามีสัจธรรมเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเห็น ตามความเป็นจริงนะครับทำไมมนุษย์เรามีความสุขและไว้วางใจกันนั้น ก็จะต้องเกิดจากเหตุความ มีสัจธรรมหรือมี เขาเรียกความดีงาม เมื่อเกิดความดีงามเนี่ยจิตสำนึกอย่างนี้ จะมุ่งหวังแต่การมีเมตตาต่อกันนะครับ ส่งเสริมให้กันและกันนั้นมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน นะครับแลกเปลี่ยนแล้วก็จะสู่การประพฤติปฏิบัติพัฒนา นะครับ ควบคู่กันไปในกระแสโลก พอเราพิจารณาอย่างนี้ จะเห็นว่าวันก็ดีเดือนก็ดี ปีก็ดีสิบปีก็ดีเนี่ยช่างรวดเร็วเหลือที่เราจะประเมินได้ ไวเหลือเกิน นะครับเราจนกระทั่ง มีโอกาสน้อม กระทำตอนเราสูงวัย โอกาสที่สูญเสียไปใน ตอนที่เราเป็นเด็กหรือวัย เยาวชนนั้น ทำให้เราเขาเรียกรวบรวมคุณงามความดี ช้าเกินไปก็ได้การที่คุณงามความดีจะกระทำนั้นเราสามารถเริ่มกระทำ ตั้งแต่เรามีความรู้สึกรับรู้ต่างๆ นะครับ พวกเราทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทสี่นั้น เราต้องน้อมเสมอว่าชีวิตเราชีวิตเขา เราจะเดินไปด้วยความพอดีกันอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีการพบปะพูดคุยกันวันนี้ ก็เป็นเรื่องสาระของการใช้ชีวิต นะครับแล้วก็สร้างจิตใจ พอเรามีการสร้างจิตใจเนี่ยก็เป็นเรื่องถกเถียงแนะนำ หรือ หยิบปัญหาเข้ามาพูดจากัน กิจกรรมเหล่านี้ ผู้พูดเองก็ได้มีโอกาส นำเสนอ ไปว่าการที่เรา มีองค์กร เป็นสาธารณะแบบนี้ เราจะมุ่งหวังเรื่องการเรียกดูสิ่งที่ใกล้ตัวใกล้ตน แล้วก็หน้าที่ที่กระทำ ก็พร้อมทั้งการมีการอุดหนุนเกื้อกูล นะภายนอกภายในนะครับ เพราะเหตุจากเรามีโอกาสได้อุดหนุนเกื้อกูลภายนอกภายในนั้น ก็คือสิ่งที่ใกล้เรานะครับสร้างภายในของเรา ให้มีความเข้าใจไปในเส้นทางเดียวกัน นะครับ สิ่งที่ยอมรับในสังคมของเรา สิ่งที่ไม่รู้สิ่งที่เป็นมิจฉาก็ดี สิ่งที่เป็นสัมมาก็ดีนั้น ก็ต้องเข้าใจเหมือนกันนะครับว่าชีวิตเราก่อนรู้ก็ไม่ได้รู้มา ก่อนที่เราจะถึงกาลเวลา เราก็ไม่รู้สิ่งที่จะเกิดขึ้น นะครับแต่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตแล้วเราดูสิ่งที่เป็นจริง นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ล้มหายตายจากเราไป ก็คนแล้วคนเล่านะครับ เราจะย้อนสู่กลับไปให้เป็นไปตาม อยากมีอยากเป็นอยากแสดงผลของชีวิต ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างผู้หลักผู้ใหญ่ ระดับสูญหายตายกันไปจนกระทั่งเหลือยุคเราเป็นยุคสุดท้ายก็น่าจะเป็นได้ นะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทาง ของพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ เราได้มีโอกาสรวมตัวกันเนี่ยหลายสิบท่านทีเดียว นะครับ ทีนี้สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในกิจกรรม ของเรานั้น ก็เป็นเรื่อง ทำทันทีไม่ได้รอคอย ว่าเรานั้นจะต้องมีความสมบูรณ์ มากกว่านี้ จิตอาสาต่างๆที่มาประชุมกัน ในเรื่องกิจกรรมนั้น ล้วนแล้วแต่มีใจนะครับถ้ามีใจแล้วความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะพลังความสามัคคีนั้น นะจะประกอบไปด้วย การดูแล การเห็นความสำคัญของชีวิต ที่มีประโยชน์กัน นะครับเราจะมองเสมอชีวิตนั้นมีประโยชน์ เราก็อาศัยประโยชน์ของการมีชีวิตให้เกิดการพัฒนาชีวิตกัน นะครับ ไม่ใช่ว่ามองแต่เรื่อง กระแสโลกจนขาดการไต่ตองเรื่องชีวิต จะเห็นว่าเขาการใช้ชีวิตตามหน้าที่ต่างๆนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่า จะได้รับความสำเร็จในกระแสโลก กันทุกคนนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็น อัศจรรย์เนี่ยก็ความสำเร็จทางใจเนี่ย ย่อมเกิดขึ้น จากปรากฏแห่งการดูแลแห่งการเอาใจใส่ นะครับจนเกิดความชำนาญนั่นเอง พอเรามีความชำนาญต่างๆเราก็จะมีเรื่องราวของการ เรียนรู้เขาเรียกถ้านักพัฒนาประพฤติปฏิบัติพุทธบูชานั้น ก็จะมีการน้อมสัมมาสมาธิ พร้อมทั้งมีความเจริญเรื่องการให้การให้อภัย การเกื้อกูลตามสมควรที่เรานั้นมีเหตุมีผล ของการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ได้มีโอกาสนะฮะมาเจริญกุศลกันณวันนี้ หลายสิบท่านนะครับ มีต่างแดน ทั้งกรุงเทพมหานคร นะครับทั้ง นครปฐมเนี่ยนะครับ นะนครชัยศรีนครปฐมเนี่ยนะ แล้วก็ดอนหวาย นะพร้อมทั้งเขตอำเภออู่ทองนะก็วนเวียนกันมาหลายที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ ก็ได้มีโอกาสมานะครับ หลายที่ที่เราเห็นแล้วก็รู้สึก ยินดีแล้วก็พร้อม ถึงการแลกเปลี่ยน ความนึกคิดและความเข้าใจ ในกิจกรรมต่างๆของพวกเรา นะครับ จริงอยู่นะครับการที่จะรวบรวม การที่จะมาพบเจอกันเต็มตามจำนวนก็ยากแสนยาก เพราะทุกคนก็มี หน้าที่มีภาระ นะครับที่ต้องดูแลกิจกรรมนัดหมายกันไว้แต่อดีตแล้ว และเหตุจะต้อง มาลงตัวกันวันเดียวกันอย่างนี้ก็ต้องยอมรับ นะครับก็มีหลายท่านก็โทรมาชี้แจงบอกกล่าว ว่าเหตุจำเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ นะครับเขาเรียกว่าคนเราให้ความสำคัญก็จะต้องมีการ บอกกล่าวชี้แจงว่าเนื่องจากมีธุระด่วนมีธุระจำเป็น ก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมเหล่านี้กันได้ ซึ่งเราก็เข้าใจและก็ยอมรับว่าการมีความนึกคิดเรานำเสนอให้พวกเรา มีความสุขความเจริญ รักษากายวาจาใจของเราเนี่ยนะครับ มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จต่างๆเป็นปัจจัยเบื้องต้นนะที่เรา นำมาพูดจากันเนี่ยนะครับ ว่าการที่เรา เห็นสภาวะของธรรมชาติ เป็นอย่างไรเราต้องรีบพัฒนาส่วนนั้น ให้มีการเลี้ยงชีพของเราด้วยความสุจริต เสียก่อน เมื่อเรามีการพัฒนาสุจริตแล้วเราก็มาเรียนรู้เรื่อง การพัฒนาปัจจัยสี่ และพร้อมทั้งเข้าถึงจิตถึงใจนะครับ ถ้าเรามีการกิจกรรมเหล่านี้เราก็จะสามารถ เข้าถึงกระแสได้เหมือนกัน นะครับ ก็นี้จะเห็นว่าความเห็นต่างๆของพวกเรา ชาว มูลนิธินั้นเนี่ยนะ เขาก็มีข้อเสนอมากมายผู้พูดเองก็ให้ความสำคัญ จะต้องดูแลกันเอง นะจะไปดูหมู่ญาติ กันนั้นก็จะวงไกลเกินขอบเขต เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มวงในนะฮะ เท่าที่เราได้มีการพูดจากันวันนี้เนี่ยเริ่มวงในเป็นตัวหลัก เมื่อวงในเริ่มเรียนรู้เริ่มเข้าใจ เริ่มมีการเสียสละก่อร่างสร้างชีวิต ก็จะเป็นไปตามธรรมชาติ คือชี้นำบอกกล่าว วิถีชีวิตกัน ตามเหตุตามความสมควร นะครับ เราก็เห็นความเบิกบานความร่าเริง ความยินดีนะในการที่เราได้มีกิจกรรมการพูดจากัน นะครับการที่เรา เห็นภาวะคู่คนต่างๆมีจิตใจที่เบิกบานหรือแจ่มใสเนี่ย เหล่านี้เป็นผลงานของความสำเร็จเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราเห็นสิ่งที่เกิดกันปฏิฆะกัน มีแต่เรื่องราวของมุมลบๆเนี่ยทางเดียวเนี่ยทางกายทางวาจาทางใจเนี่ยนะ ก็เป็นผลอย่างยิ่งเหมือนกันทำให้ ผู้ที่มีการ รวบรวมกำลังใจปรารถนาจะกระทำกรรมที่ดีนั้น ก็เกิดความถดถอยได้ เพราะนั้นเราจึงจะต้องหยิบยื่นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของการทำกรรมที่ดี นะครับก็คือทานบ้างศีลบ้างสมาธิบ้าง แต่ถ้าเราจะให้เข้าถึงฐานเนี่ยนะ ของตัวผู้มีปัญญาเนี่ยนะ ก็จะต้องน้อมหาสัจจะความจริงในตัวตนของเรา ว่าทำไมหนอเรา ไม่รู้กายรู้ใจสักที รู้ทุกข์ที่เกิดจากใจใช่ทุกข์กระแสธรรมหรือไม่ นี่แหละครับเราต้องมาพูดจากันในเรื่อง ถ้าอะไรน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักรีบฉวย รีบเก็บออมเอาไว้เพื่อยามน้ำขาดแคลน หรือน้ำบกพร่อง เราก็ยังมีโอกาสสร้างคุณสร้างประโยชน์ต่อได้นะครับ สำคัญอย่างยิ่งในการที่เราคิดเรากระทำ ด้วยความพอดีของเรานะฮะ ก็พูดจากันพอสมควรนะฮะวันนี้ ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ มีบิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายให้พวกเรา พุทธบริษัทสี่นั้นจงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ